Sunday, June twenty-nine, twenty and twenty-five, Brisbane City Temple, Australia. สุภลักษณ์ชมรายการสดจากเมืองบริสเบน วิหารเมืองบริสเบน ประเทศออสเตรเลียกับลุงจรทุกวันอาทิตย์ค่ะ The Salvation Army Brass Band Brisbane City Temple Australia วงโยธวาทิตประจำอยู่ที่วิหารเมืองบริสเบน ออสเตรเลีย Happy day, happy day. Welcome to our channel. Hopefully this video makes everyone interested. It me, Susie สุภาลักษณ์ นั่นสุภาลักษณ์ค่ะ
I'm going to the funeral. กำลังจะไปงานศพค่ะ
บ้านสุภาลักษณ์อยู่ตรงนั้นค่ะ และเดินประมาณสองร้อยเมตรค่ะ บ้านของเพื่อนบ้านค่ะ เขาเสียชีวิตไปเมื่อสองวันก่อนค่ะ ก็เลยไปร่วมทำบุญด้วยนะคะ เป็นถนนทางเข้าบ้านของสุภาลักษณ์ด้วยค่ะ เราต้องใช้เส้นทางอื่นค่ะ
สวัสดีเจ้า
เวลาจะออกเข้าไปจะออกไปข้างนอกก็เลยมีหลายเส้นทางค่ะ
ตะวันอีก
นั่นก็คือชาวบ้านของหมู่บ้านป่าตึงหลวงปู่ล่าหมู่เจ็ดตำบลออนใต้สันกำแพงค่ะ มาช่วยกันทำบุญนะคะ มาช่วยกันเตรียมของค่ะ นั่นก็คือการนมัการเคารพศพค่ะ หยิบแล้วก็วางค่ะ
ร่วมทำบุญอ่าไปถ่ายรูปเอารูปอัน
นี่คือภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ คุณน้องลันค่ะ ก็เลยเอาซองไปช่วยทำบุญ นี่ค่ะเป็นธรรมดาของมนุษย์เรานะคะ เกิดแก่เจ็บตายค่ะทุกท่าน ทุกคนหนีไม่พ้นค่ะ
เออไปกินข้าวกันเนาะ
ถ้ามางานขาวดำเมื่อไหร่ก็จะรู้สึกสลดหดหู่ค่ะ
ถ่ายงามๆถ่ายงาม
นั่นท่านนายกค่ะ ท่านนายกตำบลออนใต้ค่ะ
ถ่ายงาม
ท่านสมศักดิ์วงแก้วแปงค่ะ ท่านนายกเทศบาลตำบลออนใต้ เนี่ยค่ะท่านเป็นผู้ที่เอาถนนคอนกรีตมา เอ่อนำงบประมาณมาสร้างรอบหมู่บ้านเลยค่ะ ไปจนถึงหมู่บ้านบ้านปงหมู่แปดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านป่าตึงหลวงปู่ล่าหมู่เจ็ดตำบลออนใต้สันกำแพง เชียงใหม่ค่ะ เจริญมากค่ะ ท่าน นายกสมศักดิ์นำความเจริญมาให้เยอะเลยค่ะ ช่วงที่ท่านอยู่ในตำแหน่งสี่ปีค่ะ สุภลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้มาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ ช่วยก็กดกดติดตามเป็นกำลังใจให้สุภลักษณ์และลุงจรด้วยค่ะ สุภลักษณ์เดินกลับบ้านค่ะ เพื่อที่จะมาเตรียมอาหารกลางวันให้ลุงจร ปรากฏว่าลุงจรตัดหญ้าค่ะ ใช้รถ เอ ที วี ลากด้วยหางรถตัดหญ้าตัดหญ้าตรงที่หนึ่งหนึ่งไร่ด้วยค่ะ แล้วก็ที่ตรงหน้าบ้านด้วยค่ะ Happy ค่ะ Have a wonderful time. Thank you for watching. Please subscribe. See you again next time.